จิตก็จะหมดสิ้นสงสัยในมรรค มันง่ายๆเลย มันจะหมดสิ้นสงสัยในมรรคเลย เมื่อมันได้ตั้งแล้ว แล้วก็ฟังธรรมะอาจารย์ แล้วก็ตื่นรู้เห็นความคิดตัวเองเนืองๆ มันคิดอะไรขึ้นมาแมบหนึ่ง เห็นมัน รู้มัน จริงๆจับแค่หลักนี้หลักเดียวจบเลย บรรลุได้ถึงอรหัตผล ง่ายๆด้วยไม่ยาก ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปรู้อารมณ์เลยก็ได้ รู้แค่ความคิดอย่างเดียวมันจะรู้ได้ทุกอย่างเลย พอบอกว่ารู้ความคิดอย่างเดียว อ้าวแล้วมันจะรู้กายด้วยไหม โอ้ยมันรู้ได้ทุกอย่างแหละ เวลาจิตมันรู้มันรู้ทุกอย่างเลย แต่อยากให้รู้ที่ความคิดดีกว่า เพราะมันง่าย การรู้ความคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องโคตรง่าย เป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อจิตมันรู้ความคิดแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะว่างไปหมดแล้ว มันจะปล่อยไปหมดเลย มันจะไม่แคร์ไม่สนอะไร มันจะจับหลักนี้หลักเดียว เพราะความคิดนี่แหละ ที่เป็นวัฏฏะสงสารตัวจริง